นี่คือหูฟังบลูทูธในงบไม่ถึง 300 บาทครับ คุณผู้ชมไม่ผิดครับ และนี่คือ Lenovo XT99 Pro ครับ อย่างแรกนะครับ ดีไซน์น้องเขาเนี่ยมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ สีดำแล้วก็สีครีมนะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยนะครับ ดีไซน์เปิดออกมาเนี่ยข้างในก็จะมีหูฟังแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมาก โดยตัวหูฟังนะครับผมก็จะมีความพรีเมียม ซึ่งน้องเขานะครับรองรับการใช้งานผ่านการสัมผัสนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เจ๋งมากหลักร้อยแต่สามารถใช้งานผ่านการสัมผัสได้นะครับซึ่งเบามากข้างละเพียงแค่ 3.4 กรัมเท่านั้นเองเนี่ยผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังใส่อยู่นะครับแต่ว่าที่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับและไฮไลท์สำคัญก็คือในเรื่องของการแปลภาษานะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี AI นะครับที่สามารถช่วยให้เรานะครับแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์นะครับโดยการที่เราเนี่ยต้องโหลดแอปแปลภาษาของเขาก่อนนะครับผมซึ่งสามารถแปลได้ทั้งหมด 154 ภาษากันเลยทีเดียว
My name is Fam. What about you?
ฉันชื่อแฟมแล้วคุณล่ะ
ผมชื่อดรีม ฉันชอบกินส้มตำมากเลย แล้วคุณล่ะ
My name is Dream. I really like eating papaya salad. What about you?
Me too. I think I'm gonna going to Thailand too. That's good, right?
คิดว่าจะไปเมืองไทยเหมือนกันค่ะดีไหมคะ
สามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่บอกเลยว่าโหดเกิน นอกจากนี้นะครับผมในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานร่วมกับเคสนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 28 ชั่วโมงด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังอย่างเดียวเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 4 ชั่วโมงนะครับน้องเนี่ยรองรับบลูทูธเวอร์ชัน5.2 นะครับระยะการเชื่อมต่อเนี่ยจะไกลถึง 10 เมตรด้วยกันครับบอกเลยว่าโหดมากใครนะครับที่ชอบสายฟังเพลงนะครับเพราะเสียงก็จะออกในโทนกลางๆนุ่มๆทุ้มๆหน่อยนะครับแต่ว่าเสียงสูงหรือว่าเสียงกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้ใสมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปด้านของเสียงทุ้มซะมากกว่านะครับผม พอร์ตน้องก็จะเป็นพอร์ต USB Type C แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีสายชาร์จ Type C กันทุกบ้านอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องซื้อสายชาร์จเพิ่มนะครับผมใครนะครับที่อยากจะได้นะครับหูฟังที่มี AI แปลภาษาแบบเรียลไทม์ในงบหลักร้อยตัวนี้นะครับผมสามารถจิ้มได้ที่ตะกร้าข้างล่าง และโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคนดู ZZT เท่านั้นนะครับตะกร้าข้างล่างเนี่ยราคาลดลงไปกว่าราคาที่ผมกล่าวไปข้างต้นอีกนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้รีบหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตะกร้าข้างล่างเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับผมตะกร้าหายไม่รู้ด้วยนะ